สวัสดีค่ะมื้อนี้ครอบครัวเฮาก็อีไปซื้อของกินของใช้ที่เมือง Dartmouth กันค่ะเนาะ Nina PaPearn ก็นั่งอยู่ข้างหลังพู้นนะพี่น้อง ยิ้มแป้นเลย อันนี้ก็เป็นคนขับรถส่วนตัวจ้า ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วอากาศก็อีประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ฝนตกปรอยๆ ตั้งแต่เช้ายันแลง แดดก็บ่มี อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะเนาะ หลังจากขับรถมาจากบ้านประมาณ สี่สิบ นาที ก็มาถึงแล้วค่ะเมือง Dartmouth เดี๋ยวเฮาอีแวะไปซื้อของที่ห้าง Lidl กันก่อนนะคะเนาะ
อาทิตย์หนึ่งเราก็อีมาซื้อของประมาณสองสามเที่ยนะคะเนาะซื้อของกินของใช้ค่ะ ถ้ามามาถ้าบ่มาเมืองนี้ก็อีไปเมืองเพลมิดแด้คิงบิดแด้อะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้พายุเข้าเนาะฝนตกทุกมื้อพี่น้องแดดบ่มีเลยทุกทุกมื้อเนี่ยพี่น้อง ถ้าเห็นฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทย เราอย่าสงสัยเด้อค่ะเนาะว่าฝรั่งมักอาบแดดแท้อะไรประมาณเนี้ยบ้านเขาบ่ค่อยมีแดดพี่น้อง ถ้าอยู่ที่นี่เด้อถ้าแดดออกเมื่อไหร่นะวิ่งออกปานนะผึ้งแตกรังนะพี่น้องฝรั่งก็ได้เห็นเห็นแดดเห็นแดด <laughs> นี่ค่ะถึงแล้วค่ะเนาะห้าง Lidl ค่ะเดี๋ยวเราแวะซื้อของกันก่อน ส่วนมากเขาอีมาห้าง Lidl ก็อีมาซื้อของเครื่องใช้ในครัวนะพี่น้องอย่างกระดาษทิชชู่น้ำยาล้างจานนะครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็ผักบางชนิดนะคะ ของที่นี่ถูกกว่าห้างอื่นดิพี่น้องเขาก็เลือกเอานะคะเนาะ พอออกจากห้าง Lidl เราก็มาห้าง Sainsbury's ค่ะพี่น้อง สามีเพิ่นมาซื้อกาแฟเม็ดไปไปบดเองนะพี่น้อง กาแฟที่นี่ที่หอมหอมนะพี่น้อง ขนาดเราบ่เป็นคอกาแฟเรายังเออว่ากาแฟที่นี่ดีนะคะเนาะ ปกติซื้อห้าง Lidl ค่ะ แต่เขาเปลี่ยนเม็ดกาแฟใหม่นะคะเนาะก็เลยบ่แซ่บสามีก็เลยบอกว่าตรงเนี้ยมันแซ่บดีว่าซั่น ซื้อของกินของใช้เสร็จแล้วก็พาน้องหมามาเดินออกกำลังกายในตัวเมือง Dartmouth ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ฝนก็ตกปรอยๆนะคะ เปียกกันมอมแมมเลยค่ะพี่น้อง
พาน้องหมาเดินมาได้สักพักหนึ่งนะคะนะก็เดินมาถึงหน้าร้านวิสกี้ค่ะพี่น้อง สามีก็คือ เพิ่นขอเข้าไปเบิ่งยี่ห้อที่เพิ่นมักนะคะเนาะอ่าเฮากับน้องหมาก็เลยรออยู่ข้างนอกนะคะเนาะเพราะว่าน้องหมาเข้าไปบ่ได้ค่ะเนาะ นี่นะคะ ยิ้มแป้นเลยนะคะ หนูรอได้ ทนได้เพราะความสุขของพ่อ <laughs> ว่าซาน สรุปแล้วบ่มียี่ห้อวิสกี้ที่เพิ่นมักค่ะเนาะก็เลยพาน้องหมาเดินออกกำลังกายต่อชมเมืองต่อค่ะพี่น้อง เดินมาได้จักพักสามีก็เลยชวนเข้าผับกันเถอะว่าเถอะมื้อนี้วันศุกร์นะคะเนาะดื่มกันคนละแก้วสองแก้วก่อนกลับบ้านว่าซาน บ้านนี้มักผับกันเบิดบ้านเด้อพี่น้องทั้งหมาทั้งคน
ส่วนมากที่นี่จะเป็น dog friendly pub นะคะเนาะอ่าหมาเข้าไปได้ค่ะ แล้วก็ยังมีขนมให้น้องหมานะคะเนาะหมาก็เลยมัก ถ้ามักกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมจ้า